โลกหนอ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ทั้งที่เรามี ใจรักกันเหมือนดังจะกลืน เรา กลับโดนกันทางหวานชื่น มารับความขมขื่น เพราะความจนคนแค้นเงินตรา โธ่เอ๋ย เธอคงคร่ำครวญถึงฉัน ร้องไห้ รำพัน ดังเหมือนไฟเผาไหม้ อุรา ตัว ฉันเองแทบเจียนจะบ้า ใจเหมือนดังโดนผ่า เมื่อเข้ามาพรากเราจากกัน มองดูเดือน ที่เคลื่อนอยู่บน เวหา คล้ายดวงนา ของเขาเฝ้ามอง ดูฉัน ถึงตัวห่างไกล แต่ใจเราไม่ห่างกัน สองเรานั้น ใจพบกันอยู่ที่ดวงเดือน เฝ้า หวัง เขาคืนกลับมาอีกหน จะสู้ยอมทน คอยเขาจน จะกลับมาเยือน วัน จะเลือนหรือเดือนจะเคลื่อน ใจไม่เคยลืมเลือน หรือแช่เชือนหนีไป จากเขา มองดูเดือน ที่เคลื่อนอยู่บนเวหา คล้ายดวงนา ของเขาเฝ้ามองดูฉัน ถึงตัวห่างไกล แต่ใจเราไม่ห่างกัน สองเรานั้น ใจพบกันอยู่ที่ดวงเดือน เฝ้า หวัง เขาคืนกลับมาอีกคน จะสู้ยอมทน คอยเขาจน จะกลับมาเยือน วันจะเลือนหรือเดือนจะเคลื่อน ใจไม่เคยลืมเลือน หรือแช่เชือนหนีไปจากเขา